โอเคครับผมนี่เป็น เอ็ม ที สิบห้า นะครับ สีดำ สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยดูครับดูสภาพนะครับ ในคันนี้จะวิ่งมา เยอะนิดนึงนะครับหมื่นโล ถ้วนๆนะครับเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกนะครับ ผมรีวิวรถที่มันไมล์น้อยไปเยอะไง <laughs> ไปหมดแล้วนะครับรถไมล์น้อย เอ็ม ที สิบห้า คันล่าสุดก็ไปไปแล้วนะครับสีดำ นะอันนี้เป็นรถใหม่มานะครับคันนี้หมื่นโลอุปกรณ์เดิมครบหมดนะครับ กระจกบังโคลนหลังมีครบหมดเรียบร้อย นะครับผม นี่ฮะหน้าไมล์ ไมล์แท้นะครับผมหมื่นแท้แน่ๆครับ รับประกันเลย นะครับ ดูครับ ยังใสอยู่เลยนะครับ ดูครับข้างล่างโอ้โห เนี่ยนะครับ ดูครับ ไฟท้ายก็ติดหมดนะครับ ชุดสีข้างๆ เนี่ยครับ ไม่มีล้มนะครับผม ดูตัวถังข้างๆชุดสีข้างๆเนี่ยโอ้โห ยังสวยอยู่เลยครับดูเครื่องข้างนี้กันบ้าง ถือว่าใสนะครับตัวเครื่องดูได้เลยนะครับผม อืม ดูโช้คข้างในครับ เนี่ยฮะ สะอาดอยู่แล้วครับ ดูดอกยางครับ ยังลึกอยู่เลยนะครับเนี่ย อืม สวยครับ ถือว่าสวยมากๆดูไฟหน้ากันบ้างนะครับ นี่ครับ เอ็ม ที เขาจะให้มันเป็นโช้คหัวกลับนะครับนี่ upside down โช้คแล้ว นะครับผม โอเคนะครับ อืมเราดูกันรอบคันแล้วนะครับ ดูหน้าไมล์ครับ คันนี้กุญแจสองดอกนะครับนี่ นี่นะครับนี่ยังเป็น พลาสติกครอบมาอยู่เลยนะครับหุ้มมาอยู่เลยสองดอกนะครับ นี่หน้าไมล์ นะครับผม ฟังเสียงอะไรครับ เดิม นุ่มเสียงเครื่องยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผม ดูหน้าไมล์ครับ วี วี เอ ขึ้นเลยนะ ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ดูไฟหน้าครับผม อันนี้ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูงให้ดู นี่ครับสูงต่ำติดหมดนะครับผมดิฟมาเนี่ยติด ทุกอย่างนะครับผม ไฟท้าย ไฟท้ายก็ติดหมดนะครับ ครบนะครับ สภาพ เป็นหมื่นโลที่สวยจริงๆอะนะครับ แล้วร้านผมเนี่ยรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับ เป็นหมื่นโลที่ถือว่างามจริงๆนะครับ ราคาถือว่า นั่นนะครับ ย่อมเยาเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงลุ้นเสี่ยงว่าเอ้ยคันนี้ไมล์แท้หรือเปล่าไมล์เทียมหรือเปล่านะครับ ร้านผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ สภาพยังสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะครับผม อืม สวยมากครับ สวยมาก โอเคครับผม นี่ฮะ จับตรงนี้นะครับ โอเคครับ